work เลย เออ คนดูครับคิดว่าไงบ้าง มันผมไม่ได้เลี้ยงแมวอะ แต่ว่ามีแมวมาเกิดลูกไว้บนเรือนข้าวอะแต่แมวตอนนั้นผมก็ไล่อยู่นะ โอ้โหแม่งแพ้แน่ๆว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นไหมคิดว่าแตกไหม โอ้ดูดิมันเสือกมากอะไอ้เหี้ยนั่นอะ เยี่ยมต้องยิงผมอะ49ผม48มั้งมันต้องยิงผมแน่อะดูนะ ใช่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ยโชคดีไม่ทัน ผมว่าผมต้องเกิดนะ ผมว่าผมต้องเกิดอะ วายไม่แตก ไม่แตก เอาไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วบอกแล้วไปแล้ว เออ ให้มันรู้ไปสิ ให้มันรู้ไปสิ เออเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมเอามา กำจัดคัตชั่นโดยตรงเลยเออเห็นไหม